สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่องแก้วพารวยค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทางขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไปไหมไปไหม <laughs> อีการ้อง อีการ้อง ลงมากินเลย สูตรที่หนึ่งไปวิ่งรูด พี่มาเอาตรงให้ให้ตรงนี้ตรงถังเนี่ย ไอตัวนี้เปล่าที่โดนแมวตะปบอ่ะ เออ เงียบละเห็นไหมเงียบละ อ๋อเงียบละเงียบละเงียบละ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ศูนย์หกศูนย์เก้า หนึ่งห้านะคะ สามตัวสี่สองสี่ หนึ่งสองศูนย์นะคะ เนี่ยลงเมาละ เออ ไปเอาไป เออ พูดยากจริงๆ เออ <laughs> เด็กเนาะเด็ก อ่านี่นะคะ สูตรสองไปวิ่งรูด มาขอกินข้าวแล้วยังร้องอีก ไปแล้ว เจาะเหมือนกันเลยนะคะ เน้นเหมือนกัน ต่างแค่ตัววิ่งรูดแค่นั้นเองนะคะ สองหนึ่งสองห้าสองแปดนะคะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า สี่เจ็ดนะคะ แล้วก็หนึ่งห้าก็คือตัวเด่นนั่นเองนะคะ สามตัวก็ นะคะ ก็เน้นก็เหมือนกัน นะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ลาวอาเซียนนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ ทุกคน แอดไลน์ได้เลยนะ ไปสูตรหนึ่งหรือว่าสูตรสองนะคะ อืม หนูมาแก้มือให้นะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับลาวอาเซียน ตัววิ่งลูดอ่ะจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าตัวเจาะนี้จะเหมือนกันเลยนะคะ เน้นเหมือนกัน แล้วก็สามตัวเหมือนกันนะคะ ห้าลาวสามตัวจะมีเหมือนกันหมดเลยนะคะ หนูจะทำแบบนี้นะคะ ทุกคน ประมาณนี้แหละนะคะ ทุกคนนะ นี่นะคะ นี่ ชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นนะ ชอบสูตรหนึ่งก็ไปสูตรหนึ่ง ชอบสูตรสองไปสูตรสอง เด่นหนึ่งกับห้าเลยติดไว้นะคะ ทุกคน ขอให้โชคดีนะคะ